ดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาตามผลงานอีกแล้วนะครับ ที่เคยแยกหน่อของต้นประกายดาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวโชว์ไปเมื่อครั้งก่อนเนาะ แต่ละต้นผมก็เขียนวันที่ไว้ด้วยนะ
เล็กอะ
อันนี้ประมาณวันที่ ก็คืออันนี้วันที่ 16 เดือน 9 ก็ประมาณเดือนนิดๆนะครับ ระบบรากก็ออกก้นกระถางนี่ครับ ถือว่าน้องก็โตเร็ว อันนี้ผมก็ใช้แค่กากมะพร้าวสับนะครับ เป็นตัวชำเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม ดูรากเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาเพิ่มไซส์กระถางให้เป็นไซส์ 6 นิ้ว แล้วก็เพิ่มเครื่องปลูกเป็นพวกใบก้ามปูหมักไปเนาะ เพราะว่าใบก้ามปูหมักเขาจะมีแร่ธาตุพวกไนโตรเจนสูงเหมือนกันนะครับ
สูงมาก
แล้วก็ดินเขาที่ใบก้ามปูเขาจะย่อยสลายกลายเป็นดินที่แบบว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุนะครับ ก็คือจะมีความโปร่งของชั้นดินด้วย
ไป
ส่วนใหญ่ก็นี่ระบบรากก็เริ่มออกดีเนาะ นี่ครับรากดีครับ อย่างต้นชุดนี้ก็แยกจากประกายดาวที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็คือ
ภูเขาไฟ
ต้นหนึ่งก็แยกได้ประมาณ3หน่อเนาะ
ไฟ
โดยประมาณนะอ๋อมีหินภูเขาไฟด้วย แต่เราไม่ได้มีผสม อย่างชุดนี้จะเขียนว่ามีตาติดนะครับ ก็คือเป็นชุดที่ทำครั้งก่อน
ปากติด
ก็เง่าเขาจะค่อนข้างใหญ่ ตาก็อาจจะเกิดง่ายขึ้นมาอีกหน่อย เพราะว่าเขามีตาติดอยู่ แต่ถ้าชุดนี้ก็จะมีใบกลายครับ
ตาติด
ใบกลาย ระบบราก อันนี้ก็คือล้นๆออกก้นกระถางแล้วครับ นี่ครับ อย่างอันนี้ล้นเยอะเลยนะ เห็นไหม สวยเลยครับ
ตัวนี้ เด็กก็จะเต็มหมดเลย
ใช่ใบเขายังเล็กอยู่ลูก
อะไร ไข่
นี่ครับ ใบ แบบ ด่างแบบใบออกหยิกๆเลยนะ
ใส่มอสอ่ะ ตัวนี้มอส ว่า ถ้า
การอบข้อดีก็คือต้นไม้ก็ไม่คายน้ำนะครับ
วันยังไม่ต่อ ทางมันยังไม่ต่อครับ
ระบบรากเขาก็จะเดินเร็วกว่า
ตอนนี้
การที่แบบว่าเราชำเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องอบนะครับ สวยเนาะ ถึงต้นนี้ก็ถือว่าสวย คือการคัดเลือกตั้งแต่ไซส์เล็กๆเนี่ยครับ ก็บ่งบอกถึงอนาคตได้เลยเพราะว่า เขาก็จะกลายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนโตต้นใหญ่เลยนะ อันนี้เป็นรอยแผลเก่าเนาะ ระบบรากยาวๆ โอเค ครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมดินมาปลูกเลยแล้วกันครับ นี่ครับเป็นวัสดุที่วันนี้จะใช้ทำการปลูกเนาะ ก็จะเป็นใบก้ามปู ก็เป็นใบก้ามปูที่ผมเก็บมาเองนะครับ แล้วก็ ใส่กระสอบทิ้งเอาไว้ครับ ก็ เขาก็จะย่อยสลายแบบนี้เอง ก็คือใส่กระสอบตากฝนไปเลยนะ ถ้าไม่ตากฝนไม่ย่อยนะ คือตากฝนไปเลยเขาก็จะย่อยเอง พอดีต้นน้องของเขาอะที่ต้นน้องที่ผมทำการชำเนี่ยเขามีกากมะพร้าวสับอยู่แล้วนะ ผมก็จะไม่ได้ใช้ส่วนผสมในกากมะพร้าวสับปนไปในครั้งนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะใช้แค่เป็น ใบก้ามปูล้วนๆไปเลย เพราะว่า เรามีกากมะพร้าวสับที่อยู่ในต้นแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มต่อเลย ส่วนปุ๋ยก็มีส่วนจำเป็นนะ วันนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้าด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยออสโมโคส ก็น่าจะเป็นสูตรเสมอเนาะ แล้วก็มี Starkle G นะ เอาไว้ ตัวนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าในระบบอนุบาลเนี่ย เราไม่สามารถรู้เลยได้ว่าหนอนหรือว่าอะไรจะมากินเขาก่อนนะ เพราะว่าเขายังแบบต้นเล็กอะ ถ้าต้นไม้เราใหญ่นะ แล้วถ้าต้นไม้เราใหญ่เนี่ย แล้ว ใบเขาเยอะแยะเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าใบเขาเยอะใช่ไหม แต่ถ้าต้นไม้ยังเล็กอยู่เนี่ยใบน้อยๆนี่ก็โรย Starkle G รอง แต่ ป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับ อย่างในเครื่องปลูกผมก็มีพวก กากมะพร้าวสับผสมอยู่แล้วนะ ก็คือเป็น กระถางเป็นถังหมักของผมแหละ ส่วนเมล็ดเนี่ย เมล็ดต้นก้ามปูนะครับ ถ้าเขางอกเนี่ย ผมก็ค่อยดึงต้นอ่อนเขาออกไปนะ ก็ไม่ถึงกับ โตเร็วหรือว่าผมก็ไม่ได้สนใจเขาเยอะครับ ต้นอ่อนเขาก็ดึงแล้วก็เป็นกระถางเป็นปุ๋ยไป โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ นี่ โอเค การปลูกต้นประกายดาวนะครับ เราจะไม่ถมสูงนะ ในช่วงแรกนะ เพราะเราก็จะให้ระบบรากเขาเดินดีๆก่อนนะ เราก็ปลูกพอพยุงต้นน้องเขาได้นะ แล้วเดี๋ยวระบบรากเขาก็จะยึดเอง การให้ปุ๋ยก็ให้ข้างกระถางครับ เพราะว่ารากเหมือนรากเขาจะเดินไปตามข้างกระถาง แล้วก็สตาร์เทิลจีก็โรยรอบๆ เมื่อเราใส่เสร็จเราก็กบเขาหน่อย กันเขาเกิด กันไม่ให้เขาเสื่อมเร็วครับ เพราะว่าถ้าโดนแดด แรกๆก็อาจจะทำให้เขาเสื่อมเร็วได้นะ พวกปุ๋ยกับพวกสตาร์เทิลจีนะ ก็กบไว้ก็ดี ส่วนป้ายชื่อก็เสียบไว้ด้วยครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว1ต้น ต้นที่อยู่ด้านล่างๆเราก็ใช้ชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไปนะ ชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไป เพื่อกันดินเราไหลออกก้นกระถางนะ ถ้าใครมีพวกโฟมหรืออะไรก็ใส่รองก้นกระถางได้นะครับ ก็ช่วยระบายน้ำได้ดี โอเค ต้นนี้ก็มีตาติด เอาป้ายออกมาก่อนโอเคครับ ระบบรากก็เยอะอยู่ ต้นนี้ ลองรื้อให้ดู นี่ครับ คำว่าตาติดเป็นไงเห็นไหม บางครั้งมีพี่ๆถามมาผมก็บอกราคาที่แบบว่าสมเหตุสมผลนะ มันมีเหตุผลอยู่นะที่แบบว่าต้องบอกราคาสูงหน่อย เพราะว่าอะไร ดูตาเขางอกมา2ตาเนี่ยครับ บางครั้งการที่ลูกค้าซื้อไป อุ๊ย ทำไมต้นไม้งอกเร็ว แปลว่าตามีตาเก่าติดมาไหม งอกแล้ว อย่างน้อย2ตา อย่างน้อยนะ เพราะมีตาอีกตาตรงนี้นะ แต่พอดีพี่เขาไม่ได้ตัดสินใจรับนะ ก็เป็นโชคดีของผมอยู่ ผมก็เลี้ยงต่อไป ประกายดาวถือว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว และใบกลิ่นเขามีกลิ่นหอมด้วยนะครับ สมชื่อเลยคำว่าเสน่ห์เลยนะ เขาก็ไปทำเป็นว่านมหาเสน่ห์กันนะเสน่ห์จันทร์นะ ก็เป็นกลุ่มของ ว่านชนิดหนึ่งนะที่เขาคนนิยม มีเลี้ยงมีปลูกเอาไว้เพื่อเสริมสิริมงคลด้วยนะ ใส่ปุ๋ย โอเคเอ้ยใส่ตาเติ้ลจี กันหนอนหน่อยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนหนอนค่อนข้างเยอะนะ ส่วนตัวแล้วขั้นตอนการวางเนี่ยผมวางค่อนข้างที่แบบว่าใบเขาซ้อนๆกันหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีไม้มาค้ำนะครับ เพราะต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วใบเขาไม่ได้ถึงกับตกนะ ใบเขาไม่ได้ตกเนี่ยพยุงต้นได้เนี่ยต้นเขาก็พยุงตัวของเขาได้อยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องใช้ไม้มาค้ำอยู่แล้วครับ เสียบป้ายไว้ด้วยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมปลูกต่อเนาะ วันนี้ก็ขอลา กันเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนปลูกเสน่ห์จันทร์อย่างมีความสุขเนาะมีปัญหาติดขัดอะไรสอบถามได้ครับอย่างพี่ๆก็มีติดขัดกันหลายๆอย่างก็มาสอบถามผมอยู่ตลอดเนาะ ถ้าผม เห็นข้อความผมจะรีบตอบโดยทันทีนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามฝากแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ วันนี้ผมขอสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ